ก็ต้องกราบสวัสดีน้องๆเด็กไทยทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับผมก็วันนี้มาอยู่กับพี่ กันแล้วเช่นเคยนะครับผม
Chegou a hora,
ช่อง brees Channel นั่นเองนะครับก็วันนี้เรามาอยู่
solta o som.
กันในเกม Garena Free Fire Thailand นั่นเองในส่วนคลิปนี้นะครับพี่ก็จะมาสอนรับของฟรีนะครับหรือของแรนั่นเองนะครับผมเนาะว่าจะรับฟรียังไงสำหรับการอัปเดตนะครับ
Chegou a hora, solta o som.
Free Fire นะครับ collab กับ Street Fighter ใหม่ล่าสุดเลยอัปเดต มาสดๆร้อนๆเลย
Chegou a hora,
ค
solta o som.
ลิปนี้ ละเอียดแน่นอนนะครับแล้วก็มีของแจกกันด้วยนั่นเองถ้าครบ 50,000 วิวนะครับแจกบัตร Garena ทันทีนะครับใต้คลิปนี้เลยนะครับก็อย่ารีอย่ากอแม้แต่วิเดียว เลยนะครับผมนะ
Chegou a hora, solta o som.
ถ้าใครอยากได้บัตร Garena นั่นเองนะครับแล้วก็เร็วๆนี้นะครับผมเร็วๆนี้บอกเลยใกล้เข้ามาแล้วตอนนี้ใกล้เข้ามาแล้วสำหรับการแจกนะครับรหัสปักธงนั่นเองนะครับพี่จะไลฟ์สดแจกกันเลยทีเดียวนะครับผมนะใครที่ทำ
Chegou a hora,
กติกาไว้ก็อย่าลืมมาดูไลฟ์สดช่องพี่ด้วยนะครับอย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งกันไว้ด้วยนั่นเองนะครับโอเคนะครับก่อนจะไปดูในส่วน
solta o som.
Street Fighter เนี่ยนะครับพี่ก็จะพามาดูในส่วนกิจกรรมที่อัปเดตเข้ามาใหม่ล่าสุดกันก่อนนะครับอยู่ในส่วน ตู้สุ่ม8ครั้งนั่นเองนะครับนี่นะครับอัปเดตเข้ามาใหม่ล่าสุดเลยเป็นกิจกรรมตัวนี้นี่เป็นชุดนี้เลยนะครับ แพ็คพิสตี้นั่นเองเดมอนนั่นเองนะครับนี่มาใหม่ล่าสุดเลยนะครับผมมาตั้งแต่เมื่อคืนและเที่ยงคืนนั่นเองนะครับแล้วก็บวกด้วยชุดนี้นี่นะครับเลสไนท์นั่นเองนะครับเป็นไง อย่างเท่นั่นเองนะครับมาเดี๋ยวพี่ขอเอาอะไรออกดีอะ เอาเป็นตัวนี้แล้วกันนะครับอ่ะไม่ต้องการแล้วก็กดออกไปนะครับก็คือครั้งแรก9เพชรนั่นเองเดี๋ยวพี่จะสุ่มสักครั้ง2ครั้งแล้วกันนะครับเพื่อเป็นแบบว่า เผื่อดวงดีนะครับเพื่อได้ชุดนะครับผมเฮ้ยไม่น่าได้แล้วแหละ โอเคไม่เป็นไรอีกสักครั้งแล้วกันอีกสักครั้งหนึ่งไป ปึ๊บไป ปั๊บยังไงชุดยังไงไม่น่ามาแหละดูเชิงละนั่นไง โอ้โหเกลือจัดจัด ปึ๊บ การ์ดทองอีกสักทีไป79ไป ปั๊บปั๊บปั๊บไปชุด โอ้โห เกิน149ได้อีกนะแม่งไหล ไหล ชุดต้องมาแล้วว่ะอุ้ย โอ้โหล็อกไปไว้เนี่ย GM โอ้โหขาดอีก5เพชรโอเคไม่เป็นไรก็จะประมาณนี้แหละนะครับผมสำหรับ ตู้สุ่ม8ครั้งที่มาใหม่ล่าสุดมา7วันเลยนะครับผมก็มาสุ่มกันดูนะครับนี่เป็นชุดนี้แล้วก็มีชุดนี้นี่ โคตรเท่นะครับประมาณนี้เลยแล้วก็ในส่วนกิจกรรมของฟรีนะครับในส่วนกิจกรรมแรมเพจเทพอสูรนะครับผมก็เป็นในส่วนเตรียมออกล่านะครับผมอาวุธสัตว์เทพในตำนานนั่นเองนะครับก็คือวันพรุ่งนี้นะครับผมเดี๋ยวพี่จะมารีวิวให้อีกทีนึงแบบด่วนๆเลยนะครับก็จะเป็นไม้เบสบอลนั่นเองรับฟรีๆเลยนะครับในส่วนนี้ GM ได้ออกมาไลฟ์สดบอกแล้วนะครับรับฟรีๆในส่วนไม้เบสบอลเลยวันที่12มิถุนายนก็คือวันพรุ่งนี้นั่นเองนะครับผมแล้วก็ วันที่19นะครับผมก็จะเป็นในส่วนดาบนะครับผมดาบของ สัตว์เทพนะครับชุดสีม่วงนั่นเองนะครับเทพเสือนั่นเองนะแล้วก็จะมีเทพเต่านะครับผมในวันที่26วันเปิดกิจกรรมใหญ่เนี่ยก็จะเป็นในส่วนนี้เลยนี่กระทะตรงนี้กระทะเต่านั่นเองนะครับแล้วก็ในส่วนตรงนี้กล่องแดงๆตรงนี้ก็จะเป็นน่าจะเป็นดาบคาตานะนั่นเองนะครับก็จะเป็นการสุ่มนั่นเองไม่ฟรีแน่นอนหรอก
Chihuahua, Salty.
<laughs> ไม่ฟรีแน่นอนนะครับผมทีนี้มาเดี๋ยวพี่จะพาไปดูในส่วนกิจกรรม Free Fire Collab กับ Street Fighter กันดีกว่านะครับว่าจะเป็นรูปร่างหน้าตาแบบไหนนั่นเองนะครับก็จะเข้ามาอยู่แบบนี้เลยนะครับก็จะเป็นในส่วนกิจกรรม Free Fire Collab กับ Street Fighter นั่นเองนะครับจะเป็นยังไงเราไปดูกันเลยนะครับผมโอเคนะครับตอนนี้เรามาอยู่ในเว็บ Spin Easy เว็บที่เปิดใหม่ล่าสุดนะครับผมตอนนี้มีโปรโมชั่นเด็ดๆอยู่เลยนะครับ จำกัด100ท่านเท่านั้นใครช้าอดนั่นเองนะโปรโมชั่นนี้ก็คือเติม 1,000 ได้ฟรีๆ200 เครดิตนะครับได้ฟรีๆ 1,200 เครดิตได้ฟรีๆ200 เลยนะครับบอกเลยว่ามีฟรีทุกราคาเลยตามนี้เลยนะครับผมนะถ้าใครอยากสมัครอยากสุ่มเนี่ยลิงก์อยู่ใต้คลิปนี้เลยนะครับก็คือเข้ามาที่แรกกดลิงก์พี่เข้ามาก็คืออย่าลืมกดสมัครกันเลยขั้นตอนแรกนะครับกดสมัครปั๊บเดี๋ยวรอสักครู่นะครับแล้วก็กดล็อกอิน Facebook เลยหรือว่าใครจะสมัครผ่านเว็บไซต์ก็ได้นะไม่ง่ายเลยแต่พี่แนะนำ Facebook นั่นเองกดเข้าไปเลยเพิ่ม1ที่นะครับจากนั้นรอสักครู่นะครับโอเคนะครับพอเราล็อกอิน Facebook เสร็จก็กดมาหน้าแรกนะครับจากนั้นกดที่เติมเครดิตหรือเติมเงินเลยนะครับผมก็จะเด้งมาหน้านี้แล้วก็ให้เรานะครับเติมเครดิตโอนไปที่เบอร์นี้เลยนะครับนี่ณัฐพงศ์ กุลสงครามนั่นเองนะครับแล้วก็ใส่เบอร์ wallet ของเราแล้วก็จำนวนเงินที่ต้องการโอนตามงบของเราเลยนะครับแต่พี่แนะนำ 1,000 เครดิตเพราะว่าเราจะได้ของแถมเยอะนั่นเองนะครับฟรีๆ200 เครดิตเลยหรือ200 บาทนั่นเองนะครับเครดิตก็จะเข้าแบบพี่เลยกดมาหน้าแรกนะครับผมจากนั้นกดมาที่สุ่ม ID ท่าปักธงนั่นเองกดเข้าไปเลยนะครับมาเดี๋ยวพี่จะสุ่มให้ดูสำหรับ ID ท่าปักธงนะครับตอนนี้ยังบั๊กอยู่พี่บอกเลยนะยังบั๊กอยู่ให้รีบเลยนะครับรีบมาสุ่มเลยนะครับผมเฮ้ยครั้งแรก เฮ้ย นิดเดียวโอเคไม่เป็นไรนะครับโหมันเหมือนจะออกแล้วว่ะแต่มันแบบ มันเฉียดไปนิดนึงอ่ะเนี่ย เกินนิดเดียวจริงๆนะเนี่ยไปดิมาดิสักหน่อยดิ ถ้าปักธงอึดโอ้โห อีกนิดเดียว โอเคไม่เป็นไรไปต่อ โอเคไม่เป็นไรไปต่อครับปักธงต้องมาแล้วปักธง ไปต่อไปต่อไปต่อมาต้องมาละจังหวะนี้ปักธงปักธง เฮ้ย เรียบร้อยออกแล้ว ยินดีด้วยคุณได้รับ ID ท่าปักธงนะครับผมนี่เลยได้รับเรียบร้อยแล้วนะครับจากนั้นให้กดมาที่หน้าแรกเลยนะครับก็คือให้ไปติดต่อที่ตรงนี้เลยนะครับกดคำว่าติดต่อตรงนี้เลยตามเมาส์พี่เลยนะครับก็จะเด้งไปหน้าแฟนเพจเขาเราก็ทักไปบอกเขาว่าเราสุ่มได้รหัสท่าปักธงนั่นเองเขาก็จะส่งให้เราภายใน5นาทีเลยเป็นรหัสเซิร์ฟไทย 100% เลยนะครับลิงก์สุ่มลิงก์รับอยู่ใต้คลิปนี้เลยอย่าลืมเข้าไปสุ่มกันด้วยตอนนี้ยังบั๊กอยู่นะครับผมโอเคนะครับผมโอเคนะครับหน้าตากิจกรรมก็ประมาณนี้เลยนะครับนี่ตามนี้เลยนะครับสำหรับหน้าตากิจกรรม Street Fighter นั่นเองนะครับหน้าตาก็จะ คล้ายๆนะครับกับกิจกรรมเคียวไนท์ที่ผ่านมานั่นเองเป็นการต่อสู้นักมวยนั่นเองนะครับก็จะมีอยู่2ฝ่ายนะครับผมก็จะเป็นการชกนะครับก็คือนำโทเค็นเนี่ยนะครับมากดชกนั่นเองนะครับเหมือนเราเล่นกิจกรรมเคียวไนท์นั่นแหละเหมือนกันนะครับ step คล้ายกันเลยนะก็คือเรากดนะครับ1โทเค็นนะครับ5ถึง20 damage เอ้ยไม่ใช่ โทเค็นตรงนี้นะครับอันนี้มันเขียน5ถึง20อันนี้พี่ก็ไม่แน่ใจนะครับแต่ว่า damage เนี่ยไม่เท่ากันแน่นอนนะครับก็คือเราใช้โทเค็นเยอะเราก็จะ damage ขึ้นเยอะนั่นเองนะแต่ว่าชุดฟรีเนี่ยให้พี่เดานะน่าจะเป็นชุดผู้ชายนะครับส่วนชุดผู้หญิงเนี่ย น่าจะเก็บโทเค็นแรกหรือเปล่าพี่ไม่แน่ใจนะ น่าจะเป็นแบบว่าให้น่าจะมีแบบว่าเป็นโค้ดเป็นอะไรประมาณนี้หรือเปล่าพี่ไม่แน่ใจเหมือนกันนะแต่ว่า step การเล่นเนี่ยน่าจะเหมือนกิจกรรมคิวในนั่นแหละนะครับแบบว่าต่อยชนะแล้วเปิดกล่องเรื่อยๆเรื่อยๆปลดล็อกเพื่อจะรับชุดฟรีๆนั่นเองนะครับส่วนของฟรีเนี่ยบอกเลยว่ามีแน่นอนสำหรับกิจกรรม Street Fighter นั่นเองนะครับ Street Fighter นะครับผมก็มีแน่นอนนะครับส่วนการเล่นก็ตามที่พี่บอกไปเมื่อกี้เลยนะครับง่ายๆนะครับแล้วก็จะมีกิจกรรมบนเว็บนี่เลย Event to Web นะครับแล้วก็มี Royal อะไรสักอย่างนะครับนี่นะครับผมก็จะเป็นแล้วก็มีน่าจะมี login อะไรต่างๆด้วยนะครับสำหรับกิจกรรมตรงนี้นะครับผมประมาณนี้แล้วก็ สำหรับต่อไปนะครับก็จะเป็นรูปตรงนี้นี่นะครับสำหรับเลือกตัวละครที่จะมาต่อสู้กันนั่นเองนะครับนี่นะน่าจะ ต่อสู้กับตัวละคร Street Fighter นั่นเองนะครับส่วนตัวละครฝั่งนี้ก็จะเป็นตัวละครของเรานั่นเองนะประมาณนี้นะครับแล้วก็ที่อัปเดตเข้ามาอย่างหนึ่งก็จะเป็นในส่วนกระทะนั่นเองนะกระทะ Street Fighter นั่นเองนะครับนี่ประมาณนี้เลยนะครับอ่ะพี่กดให้ดูแล้วกันนะครับผมอ่ะทำไม play ไม่ได้วะโอเคไม่เป็นไรก็ดูประมาณนี้แหละนะครับผมสำหรับกระทะนั่นเองนะครับผมนะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่พลาดไม่ได้นี่เป็นชุดตัวนี้ชุดผู้หญิงนะครับนี่ก็มีท่าทางเข้ามาด้วยนะครับโคตรเท่เป็นไงเนี่ยสำหรับชุดผู้หญิงโอ้โหอย่างเท่นี่เป็นไงสะบัดเท้าด้วย <laughs> โคตรเท่แล้วก็มีชุดผู้ชายด้วยอันนี้ชุดผู้หญิงกันก่อนแล้วกันนะครับนี่ก็จะมีเสื้อมีกางเกงมีรองเท้าแล้วก็มีทรงผมนั่นเองนะแล้วก็มีมัดจุกด้วยนะครับนี่ประมาณนี้ทีนี้มาดูชุดผู้ชายกันบ้างนะครับชุดผู้ชายก็ประมาณนี้นี่มีท่าทางปล่อยพลังแสงออกมาด้วยโอ้โหนึกว่าดราก้อนบอล <laughs> นะครับนี่เป็นไง สุดท้ายก็คือท่าแอคนั่นเองนะพอต่อยไปแล้วนะครับนี่เป็นชุดแบบ ชุดในธีม Street Fighter นั่นเองนะครับนี่เป็นไงเท่ไหมโคตรเท่นะครับมีเสื้อมีกางเกงมีรองเท้านะครับน่าจะตีนเปล่าหรือเปล่าเนี่ยตีนเปล่าแหละนะครับแล้วก็จะมีทรงผมนั่นเองนะตีนเปล่าน่าจะมาเหมือนแบบไซตามะหรือเปล่าพี่ก็ไม่แน่ใจนะครับประมาณนี้เลยนะครับผมสำหรับ ชุด2ชุด ในส่วน Street Fighter นั่นเองนะครับอ่ะเรามาดูกระทะกันใหม่ดีกว่าทำไม play ไม่ได้โอเคได้ละนี่เลยนะครับสำหรับกระทะนะครับผมโอ้โหอย่างเท่ ก็คือข้างหน้ากระทะเนี่ยเป็นสีน้ำเงินนะส่วนข้างหลังกระทะเป็นสีแดงนั่นเองนะครับก็คือมี2สีหลักๆนะครับผมสำหรับ สตรีทไฟเตอร์นั่นเองนะครับนี่เป็นไงอย่างเท่นะประมาณนี้เลยนะครับสำหรับกิจกรรม Street Fighter นั่นเองนะครับก็จะอัปเดต
Chegou a hora,
เข้ามาเร็วๆนี้แน่นอนแล้วก็พี่บอกเลยว่าจะได้รับชุดฟรีๆแน่นอนนะครับเหมือนกิจกรรมเคียวในนั่นแหละไม่ต่างกันนะครับ
solta o som.
step การเล่นนั่นเองนะครับส่วนกิจกรรมนะครับ Rampage Season 3ก็อีก7วันเท่านั้นนะครับอีก7วันเท่านั้นที่จะเปิดทำการเปิด กิจกรรมใหญ่นั่นเองนะครับในวันที่18นั่นเองนะครับบอกเลยว่าชุดเต่าได้ฟรีแน่นอน
Chegou a hora, solta o som.
100% แล้วก็จะเป็นไม้เบสบอลนะครับดาบนะครับแล้วก็กระทะนั่นเองรับฟรียกเซิร์ฟเลยนะครับก็รอกันได้เลยนะครับผมแล้วก็เริ่มกิจกรรมวันพรุ่งนี้นั่นเองแต่พี่มารีวิวให้อีกทีหนึ่งละกันนะโอเคสำหรับนี้นี่มีประมาณนี้เลยเดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ต้องกล่าวคำว่าสวัสดีครับ